สมาคมสว่างมงคลศรัทธาธรรมสถานรับโควิดวัน7เคสไม่ต่ำ
7 เคส
วัน7เคสไม่ต่ำ ทำไมในสมาคมเราไม่มีคนติดเลย
เพราะว่า
ไม่ตรวจ ถ้าตรวจแม่งติด เพราะฉะนั้นพวกเรามีนโยบายชัดเจน
ไม่ติดเท่ากับไม่ตรวจ
ถูกต้อง
ไม่ตรวจไม่ติดสถิติไม่ขึ้น
ไม่ตรวจไม่ติดใช่ เอ้ยมึงเป็นไรไว้เต๋พี่ผมรู้สึกลุมๆมึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย38แล้วพี่แล้วยังไงกินยาเดี๋ยวก็หายอ้าวแล้วมึงอะเริ่มแล้วนะหน้ามึงอะอีกคนนึงเนี่ย ไอ้บาส มึงเป็นอะไรเนี่ยผมว่าผมติดจากไอ้ตีว่ะแล้วมึงเป็นไงผมก็38เหมือนกันอาจจะทำยังไงเนี่ยมึงจะทำยังไงเอาอย่างนี้พี่ถ้าพรุ่งนี้มันร้อนเพิ่มเราค่อยตรวจ เอาเฮ้ยมา39แล้วนะมึงพี่อย่าเพิ่งขอ40อ่ะอัดยาต่ออัดยาต่อพออีกรุ่งเช้าปั๊บไอ้สัตว์หน้าระลื่น
ลง
ไปพี่ไปดูเหตุดำน้ำได้เว้ยเฮ้ย มึงจะไปเขตเขาอีกเหรอไปพี่ไปเหตุดำน้ำได้อันนั้นตอนนี้เท่าไหร่เหลือ37โอเคผ่านแสดงว่าเชื้อโรคที่มึงฉีดยาไปสู้กับมันได้ <laughs> ใช่ไหมไม่ตรวจเท่ากับ
ไม่ติด
ไม่ติดสว่างมงคลศรัทธา
ไม่ตรวจ ไม่ตรวจไม่ติดสถิติไม่ขึ้น
ได้